สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กับคลิปรื้อให้รู้นะครับหรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยทั้งหลายนะวันนี้เราอยู่กันกับโครงการดีๆสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาครับสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กันกับกบไม้กบส่ายอีกหนึ่งรายการเรียกได้ว่าเป็นน้องเล็กของทางค่ายก็ได้นะครับตัวนี้มีชื่อว่ากบส่ายมินินะครับจากทางค่ายนาเกมนั่นเองนะครับใครที่ติดตามชมรื้อให้รู้บ่อยๆเนี่ยก็น่าจะได้ชมไปแล้วหลายรุ่นนะครับบรรดารุ่นพี่ต่างๆวันนี้ถึงคิวเจ้าน้องเล็กแล้วครับกบส่ายมินิเรามาเริ่มต้นที่ตัวแพ็กเกจกันก่อนนะครับตัวนี้เป็นแพ็กเกจของไอ้ป๊อกมินินั่นเองนะครับนะชื่อเต็มๆของเขาก็คือไอ้ป๊อกมินิ 1.5 เซนติเมตรนะครับด้านบนนะครับของแพ็กเกจเป็นโลโก้ของทางค่ายนะครับชื่อว่าเกมส์นั่นเองนะครับแล้วก็นะครับตัวแพ็กเกจเนี่ยออกแนวสีสดใสนะครับใช้สีสันสดใส ออกมาเป็นลูกเล่นของตัวพื้นหลังของตัวแพ็กเกจนะครับด้านหน้าก็จะมีแค่ชื่อว่าไอ้ป๊อกมินิ 1.5 นั่นก็คือชื่อของผลิตภัณฑ์นะครับด้านหลังก็เป็นบรรดารายละเอียดการติดต่อนะครับช่องทางโซเชียลต่างๆนั่นเองหรือว่าช่องทางการติดตามผลงานนะครับบนตัวแพ็กเกจก็มีอยู่เท่านี้นะครับมาชมโดยรอบของไอ้ป๊อกมินิ 1.5 เซนติเมตรนะครับหรือว่ากบส่ายมินินั่นเองนะครับขนาดเล็กขนาดจิ๋วนะครับตัวนี้เป็นน้องเล็กของทางค่ายนะครับโดยลักษณะของปากเว้านะครับก็คล้ายๆกับรุ่นพี่นะครับออก action มีการส่ายมีเสียงเช่นกันนะครับเสียงที่ออกมาก็มาจากการส่ายกินน้ำของตัว body นี่แหละนะครับแล้วก็มีตัวผู้นะครับผู้ยางตัวนี้เป็นสีสันของสีดำแล้วก็สีเหลืองนะครับสีสันของผู้ยางพวกนี้เนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามลวดลายของตัว body นั่นเองด้านล่างเนี่ยเป็นสีสันลวดลายใหม่แล้วนะครับมีการ fade ของตัวสีต่างๆนะครับก็ทำให้มีดูสดใสขึ้นนะครับแล้วก็ชุดท้ายนะครับนี่ก็เป็นเบ็ดเบอร์ 1O นั่นเองนะครับนี่ลักษณะโดยรอบนะครับของไอ้ป๊อกมินิ 1.5 นะครับกบส่ายนะครับรุ่นน้องเล็กนั่นแหละนะครับจากทางค่ายนาเกมส์ครับต่อไปว่าด้วยเรื่องขององค์ประกอบสเปคกระดาษกันนิดนึงนะครับสเปคที่ทางค่ายนาเกมเนี่ยแจ้งไว้ว่ามีอะไรบ้างนะตัวนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับไอ้ป๊อกมินิ 1.5 เซนติเมตรนะครับฉะนั้นขนาดของตัว body เนี่ยก็คือ 1.5 เซนติเมตรนั่นเองนะตัวนี้ประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ 1O จากค่าย BKK นะครับมาพร้อมกับน้ำหนักที่เซตไว้อยู่ที่ 7 กรัมนั่นเองนะครับนั่นคือสเปคกระดาษนะครับที่ทางค่ายเนี่ยแจ้งไว้ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานตัวขนาดค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็น่าใช้สำหรับน้าหนวดเนี่ยถ้ามองถึงความเหมาะสมและการใช้งานที่สนุกสนานก็น่าจะเป็นงานปลาช่อนนะครับแบบว่าหมายที่มีไอ้หมายโล่งๆหน่อยนะที่ให้ไอ้ป๊อกเนี่ยนะครับมันได้ส่ายได้ออก action เนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นอะไรที่เร้าใจ สำหรับปลาช่อนและปลาที่ล่าเหยื่อเช่นกันนะครับมาต่อกันที่การเช็คสเปคกระดาษเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักนะครับไอ้ป๊อกมินิตัวนี้เนี่ยถูกเซตไว้ที่7กรัมนะครับแต่นั้นก็คาดการณ์ว่า7กรัมโดยประมาณแล้วกันนะครับมันคงไม่เป๊ะหรอกนะครับตัวนี้เป็นงาน Mass Production เรียบร้อยแล้วนะครับไปชั่งน้ำหนักกันนิดนึงว่าน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับน้ำหนักชั่งจริงนะน้าหนวดชั่งได้อยู่ที่ 5.8 กรัมนั่นเองนะครับแต่ว่าก็อยู่ในเล้งนะครับแต่อ่อนมาทางน้ำหนักอ่อนกว่าเกณฑ์นะครับน้ำหนักอ่อนกว่าเกณฑ์ที่ตั้งไว้นั่นแหละนะครับแต่ว่าเชื่อเลยว่าใครหลายๆคนเนี่ยชอบใช้มากกบไม้ตัวเล็กๆนะครับน้าหนวดมี FC หลายคนที่ถามหากบไม้ตัวเล็กๆแบบนี้หลายคนมากนะครับและคาดการณ์ว่าไอ้ป๊อกเนี่ยไอ้ป๊อกมินิตัวนี้นี่แหละนะครับน่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคนรวมถึงน้าหนวดด้วยเดี๋ยวจะลองไปใช้งานให้ชมกันนั่นเองนะครับมาว่ากันด้วยเรื่องของสเปคและวิธีการนะครับการคาดการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการทำ body นะครับตัวนี้เป็นปากเว้าแบบแนวนอนนะครับนี่ปากเว้าแนวนอนนะครับแล้วก็มีการเสริมนะครับลวดนะครับไว้ที่ด้านหน้าและด้านหลังนะครับเพื่อเป็นจุดยึดเกาะนะครับของทางกิ๊บนะตัวกิ๊บที่จะเอามาคล้องนั่นเองนะครับและด้านท้ายก็มีลวดเช่นกันนะครับสำหรับยึดเกาะชุดท้ายนั่นเองนะครับสีสันเนี่ยเป็นการทำลวดลายนะครับแบบเฉพาะของทางค่ายเลยนะครับและด้านล่างก็มีการทำท้องขาวเฟดด้วยสีส้มนะครับตัวนี้ลวดลายพวกนี้นะครับจะคล้ายๆกันแต่ที่ท้องเนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงสีไปตามสีหลักของตัว body นั่นเองนะครับส่วนชุดท้ายนะครับใช้ split ring ที่มีขนาดเหมาะสมกับตัว body เลยนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับใส่กาดกันสวะมานะครับตัวนี้ผ่ามาหรือยังยังไม่ได้ผ่านั่นเองนะครับสำหรับไอ้ป๊อกมินิตัวนี้ยังไม่ได้ผ่ากาดมานะครับประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ 1O จากค่าย BKK นะครับ 1O จากค่าย BKK เนี่ยก็จะมีความสั้นนะครับระยะทั้งตัวของตัวก้านเนี่ยนะครับสั้นกว่าค่าย SNS นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเลือกใช้เป็น 1O ของค่าย BKK นะครับชุดห้องเครื่องด้านในนะครับพันด้วยตะกั่วฟิวนะครับแล้วก็หุ้มด้วยท่อหดนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์โดยรอบนะครับหลังจากที่เราชั่งน้ำหนักไปแล้วนั่นเองนะครับสำหรับไอ้ป๊อกมินิ 1.5 เซนติเมตร ต่อไปมาดูที่เรื่องของขนาดนิดนึงนะครับสเปคที่แจ้งไว้ก็คือ 1.5 นะครับน้าหนวดลองเซตเวอร์เนียไว้ที่ 1.5 เลยละกันนะครับแล้วก็ลองวัดดูซิว่ามันใช่ไหมนะครับโดยตามขนาดนะครับก็คือว่ามันจะเกิน 1.5 นิดๆนะครับซึ่งน้าหนวดเองไม่มั่นใจนะว่าวิธีการวัดขนาดของทางค่ายเนี่ยใช้วิธีการวัดตำแหน่งไหนนะครับแต่ที่วัดได้จริงโดยการคาดการณ์เนี่ยอยู่ประมาณที่ 1.7 เซนติเมตรนะครับแต่ชื่อของมันก็คือจิ๋วอยู่แล้วแหละนะครับ 1.5 เซนติเมตรจนถึงแบบว่ามีค่าเผื่อให้เขาสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับความกว้างนะครับความกว้างอยู่ที่ 1.6 ถึง 1.7 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความสูงก็น่าจะใกล้เคียงกันนะเพราะว่ามันออกเป็นทรงกลมนะครับด้านหน้าถ้าเรามองจากด้านปากของไอ้ป๊อกมินิตัวนี้นี่แหละนะครับส่วนเรื่องความยาวเต็มตัวนะครับไปดูซิว่าไอ้ป๊อกมินินี่ยาวเต็มตัวอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับตัวนี้วัดได้ก็อยู่ที่ประมาณ 5.7 เซนติเมตรนะครับ5.7 เซนติเมตรนั่นเองนั่นคือความยาวโดยรวมของไอ้ป๊อกมินินะครับแล้วก็ความยาวแล้วก็ขนาดต่างๆของตัว body ไอ้ป๊อกมินิครับมาต่อที่การทดสอบขั้นตอนสุดท้ายนะครับเรื่องของการทดสอบการลอยน้ำนะครับตัวนี้สเปคกระดาษแจ้งไว้7กรัมนะแต่ว่าชั่งได้จริงมันก็อ่อนนะมันก็อยู่ที่ประมาณ 5.8 นะครับเกือบ6กรัมนั่นเองนะครับด้วย body ขนาดเล็กนะครับน้ำหนักตัวขนาดนี้นะโหนดว่ายังไงมันก็จมนะครับสำหรับไอ้ป๊อกมินิเนี่ยนะครับนะมันเป็นการจมจริงๆด้วยนะครับส่วนเรื่องของ action ต่างๆนะครับถ้าน้าหนวดมีโอกาสได้ออกไปทำคลิปตกปลาเนี่ยเดี๋ยวได้ใช้แน่นอนไอ้ป๊อกมินิตัวนี้นะครับนี่คือการทดสอบการลอยน้ำครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับวัยรุ่นสำหรับการรีวิวกบไม้กบสายรุ่นน้องคนสุดท้องนะครับจากค่ายนะเกมนะครับนั่นก็คือไอ้ป๊อกมินิ 1.5 เซนติเมตรนั่นเองเป็นกบทรายกบไม้ขนาดเล็กนะครับแล้วก็สเปคเนี่ยก็เหมือนรุ่นพี่นั่นแหละนะครับก็คือเป็นกบสาย action มีเสียงด้วยนั่นเองนะครับทบทวนสเปคกระดาษกันอีกสักครั้งนะครับตัวนี้ชื่อว่าไอ้ป๊อกมินิ 1.5 เซนติเมตรนะครับสเปคกระดาษก็คือขนาด 1.5 เซนติเมตรนั่นเองของตัว body นะครับน้ำหนักเซตไว้ที่ 7 กรัมนะครับประกอบกับชุดเบ็ดเบอร์ 1O จากค่าย BKK นั่นเองนั่นคือสเปคกระดาษของไอ้ป๊อกมินินะครับวันนี้นะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยก็คาดว่าหลายๆคนก็น่าจะพอพิจารณาได้สำหรับการเลือกซื้อเหยื่อตกปลาสักหนึ่งตัวนะครับติดกล่องไว้อีกหนึ่งรายการนะครับสำหรับไอ้ป๊อกมินิตัวนี้น้าหนวดนำมาให้บริการแล้วนะอยู่ในร้านค้าใน TikTok ด้วยนั่นเองนะครับเข้าไปชมไปเลือกซื้อกันได้นะครับวันนี้ข้อมูลด้านไหนขาดตกบกพร่องไปนะครับน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับมีข้อมูลเพิ่มเติมอยากแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยใต้คลิปนั่นเองมีข้อมูลตรงไหนที่สงสัยก็สอบถามไว้ได้เช่นกันนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยละกันวันนี้น้าหนวดกับไอ้ป๊อกมินิ 1.5 เซนติเมตรจากค่ายนะเกมส์นะครับต้องลาไปก่อน บ๊ายบายปุ๊บ